สวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้พบกับพัตเตอร์อีกแล้วนะครับที่โชว์รูมรถบ้านรถมือสองกฤษฎากู๊ดคาร์อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะใครที่เป็นสาวกของ Honda นะครับพลาดพลาดไม่ได้เลยไลฟ์สดนี้นะครับก่อนอื่นเลยบอกราคากันนิดนึง ราคาคันนี้นะครับผมปี สิบเจ็ด นะฟังดีๆนะครับผม หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะใครที่อยากได้รถสวยๆนะครับสภาพดีๆสีเดิมๆแบบนี้นะครับมาเลยมีคันเดียวที่โชว์รูมกฤษฎากู๊ดคาร์ของเราเดี๋ยวบัตเตอร์จะพาดูรอบคันกันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ปี สิบเจ็ด นะครับผมกระจังหน้าจะคาดด้วยสีโครเมียมแบบนี้นะครับแต่ถ้าที่เห็นเป็นสีดำเนี่ยส่วนใหญ่เขาจะแปลงหน้ามา อ่าจะแปลงหน้าเป็นตัว อาร์ เอส นั่นเองนะครับถ้าเป็นตัว อาร์ เอส เนี่ยกระจังหน้าตรงนี้ที่เป็นโครเมียมหรือว่าตามคิ้วต่างๆก็จะเป็นสีดำนะครับโลโก้ Honda ด้านหน้านะครับผมของเดิมเลยนะครับแต่ว่าถ้าเปลี่ยนมาก็จะเป็นสีแดงอย่างที่เราเห็นตามท้องถนนนั่นเองนะครับผมจุดเด่นของเขานะครับนั่นก็คือในส่วนของไฟหน้านั่นเองนี่เลยไฟหน้าแต่ละปีก็ไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะมีไฟ Daytime Running Light ตรงนี้ด้วยนี่ก็คือเวลาเราขับขี่ตอนกลางวันอย่างเงี้ยก็ส่องสว่างเพื่อเพิ่มความ luxury ให้กับตัวรถนะครับให้ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับด้านในเป็นไฟเลี้ยวนะครับไฟเลี้ยวจะอยู่ตรงนี้นะหลอดเขาก็จะเป็นหลอดโปรเจคเตอร์นะครับผมก็จะมีไฟ fog lamp ด้านล่างด้วยด้านข้างจะมีไฟตรงนี้นะตรงนี้จะเป็นไฟแจ้งเตือนนะครับเป็นไฟแจ้งเตือนเฉยๆนะเป็นไฟโชว์สัญลักษณ์เฉยๆนะจะไม่ใช่ไฟเลี้ยวนะล้อแม็กถ้าเป็นตัว อี แอล จะได้แม็กตัวนี้นะครับจะเป็นสองสี two-tone ด้วยกันจะมีสีดำแล้วก็เป็นโครเมียมสีโลหะปัดเงาแบบนี้นะครับก็จะได้แม็กตัวนี้เลยปี สิบเจ็ด เดี๋ยวเราจะพามาดูด้านข้างกันนอกจากด้านหน้าที่ทำให้ตัวรถเนี่ยดูสปอร์ตมากๆแล้วนะครับผมด้านข้างก็ยังคงความสปอร์ตสไตล์ Honda Civic นะครับดูที่กระจกกันนะครับไฟเลี้ยวด้านข้างถูก รีให้เล็กลงแบบนี้นี่จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างด้วยนะครับผมมือจับประตูนะครับเป็นสีโครเมียมนะก็สามารถปลดล็อกประตูจากฝั่งซ้ายเดี๋ยวบัตเตอร์จะพามาดูจุดเด่นอีกที่หนึ่งด้านหลังพูดถึงฝาท้ายกันบ้างนะครับไม่พูดไม่ได้เลย ไฟแบบขับตามหลังมารู้แน่ๆว่าต้องเป็น Honda Civic นะครับผมเพราะว่า จุดเด่นของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบสังเกตง่ายนะครับผมเพราะว่ามีโลโก้ Civic ด้านซ้ายนะครับผมแล้วก็ i-VTEC ด้านขวาตรงกลางนะครับผมมีกล้องถอยหลังมาให้ใต้ตัวโลโก้นะครับเขาจะมีกล้องถอยหลังมาให้ อันนี้คือกล้องเดิมๆนะไม่ใช่กล้องติดนะครับ ฝากระโปรงหลังนะครับ คุณเห็นไหมค่อนข้างเล็ก มันเล็กมากเลยนะแต่เดี๋ยวพัตเตอร์จะเปิดให้ดูนะครับนี่เนี่ยฝากระโปรงหลังมันเล็กมากเลยนะ แต่ที่เก็บสัมภาระนะครับผมได้มาค่อนข้างที่จะเยอะ อันนี้คือของเดิมเลยนะครับ เป็นของเดิมเลย เดี๋ยวพัตเตอร์จะพาไปดูด้านในกันว่าภายในคันนี้นะครับ สวยแค่ไหนข้างนอกสวยขนาดนี้แล้ว เดี๋ยวตามพัตเตอร์มาเลยฮะครับผมอันนี้คือภายในของ Civic เอฟ ซี นั่นเองหลาย ๆ ท่านก็อาจจะเคยเห็นตาม YouTube ในคลิปมากันก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมด้านข้างเนี่ย Civic เอฟ ซี นี่ดีอย่างหนึ่งนะ ประตูฝั่งซ้ายนี่มีปุ่มปลดล็อกด้วยนะ เออประตูฝั่งซ้ายเนี่ยมีปุ่มปลดล็อกด้วย ปกติรถเนี่ยจะมีแค่ฝั่งขวาถูกไหมก็คือสามารถสั่งปลดล็อกได้จาก ที่นั่งคนขับเท่านั้น แต่ว่า เอฟ ซี เนี่ยเขาจะมี ด้านซ้ายมาให้ด้วยนะครับ คอนโซลด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมีจอนะครับ จอเมื่อกี้ที่พัตเตอร์บอกเนี่ยก็จอตัวนี้ก็จะคล้ายๆ Jazz จี เค เหมือนกันนะครับ ก็ control ต่างๆ ก็คือลักษณะนี้นะครับผมเป็น สัมผัสนะครับ สามารถสัมผัสได้เลย เพิ่มเสียงลดเสียงจากตรงนี้ได้เลย รวมถึง แอร์นะครับ พวกนี้ก็คือใช้งานได้หมด ใช้งานง่ายนะครับ ใช้งานไม่ยุ่งยาก เกียร์จะอยู่ตรงนี้หมดนะครับผม เกียร์อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวพัตเตอร์จะลองใส่เกียร์ถอยหลังให้ดูนะครับ เห็นไหมนี่เขาก็จะเป็น กล้องมองหลังนะครับ สามารถปรับได้ทั้งหมด สาม มุมด้วยกัน นี่มุมแคบก็มีนะครับ มุมกว้างก็มีอ่าถ้าเราใส่เกียร์กลับมาเกียร์ D กล้องมันก็จะหยุดทำงาน นะครับผม เบรกมือเป็นเบรกไฟฟ้าแล้วนะครับ เบรกไฟฟ้าตรงนี้เลย นอกจากข้างนอกตัวรถแล้วภายในแล้วพวงมาลัยก็ยังออกแบบมาได้จับแบบค่อนข้างที่จะกระชับนะครับผมคันนี้ก็สภาพเดิมๆนะพวงมาลัยเดิมๆไม่ได้มีหุ้มใหม่นะครับ มี cruise control ต่างๆ มีหมดนะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงมีหมดตัดด้วยสีโลหะแบบนี้นะครับ คุณจะขับมือเดียว หรือว่าจับ สอง มือก็จับได้ถนัดหมดนะครับ ออกแบบพวงมาลัยมาได้ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผมปุ่มสตาร์ทนะ ตัว หนึ่งจุดแปด อี แอล จะเป็นปุ่มสตาร์ทนะครับตากล้องมาดูที่เลขไมล์นิดนึง หน้าปัดดิจิตอลแยก สาม ช่องของเขานะครับ ให้ดูเลขไมล์ดูตรงนี้ นี่ตรงกลางเลย หกหมื่นสี่พันเก้าร้อยสามสิบห้า มาถึงเบาะกันบ้าง เบาะก็จะเป็นสีครีมแบบนี้นะครับผม แล้วก็ตรงกลางจะตัดด้วย ลวดลายแบบสไตล์คาร์บอนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของเบาะ เดี๋ยวพัตเตอร์พาไปดูด้านหลังกันว่า เอ้ยไอ้รถที่มันสปอร์ตแบบเนี้ย ด้านหลังมันนั่งได้ไหม มันโดยสารได้หรือเปล่า ด้วยความที่มันสปอร์ตแล้วเนี่ย ประตูมันจะเล็กนิดนึง แต่ นั่งได้สบาย เป็นรถที่แบบรู้สึกว่าแปลกมากเลยนะครับ สปอร์ตขนาดนี้แต่ด้านหลังเนี่ยนั่งได้ค่อนข้างที่จะโอเคมากกว่าหลาย ๆ รุ่นเลยนะ แล้วก็ที่สำคัญตรงกลาง มีที่วางแขนนะครับ นุ่มด้วยแล้วก็มีที่ใส่แก้วกระจก ก็เป็นกระจกไฟฟ้านะครับผมนี่ สวยงามสำหรับวันนี้นะครับผมขอจบการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ช่วงหน้าครับ สวัสดีครับ